สวัสดีครับมาคุยข่าวของอเล็กซานเดร์ กาม่ากันต่อนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวหลุดออกมาว่าทางกาม่าได้คุมซ้อมทาง ทีมบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลานะครับผมและในวันเดียวกันจากข้อมูลก็มีภาพหลุดที่กาม่าไปคุยกับทางคุณลุงเนวินชิดชอบนะครับที่ King Power นะครับน่าจะคุยประมาณว่าคุยเรื่องรายละเอียดสัญญาหรือว่าการคุมทัพอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ทางเว็บไซต์ หลักหรือว่า Facebook ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการประกาศว่ากาม่าเป็นโค้ชใหม่นะครับแต่ว่าทางเว็บไซต์ไทยลีกนะครับผมก็ได้อัปเดตชื่อเฮดโค้ชมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางบุรีรัมย์ก็เป็นทางอเล็กซานเดร์ กาม่าครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับที่กาม่าจะมาคุมบุรีรัมย์นะครับผมนัดหน้าทางบุรีรัมย์ก็จะไปเจอกับตราด เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่ก่อนหน้านี้ทางกาม่าคุมเมืองทองแล้วก็เจอตราดด้วยนะครับเจอที่บ้านของ เอส ซี จี เมืองทองครับแล้วก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ กาม่าเลยขอลาออกในนัดนั้นแต่นัดนี้มาคุมบุรีรัมย์ก็เจอกับทางตราดอีกแล้วนะครับผมดูทรงว่าบอลเปลี่ยนโค้ชก็น่าจะชนะแหละครับส่วนมากบอลเปลี่ยนโค้ชจะชนะเสมอนะครับผมแหม ลิ้นพันทำไมแล้วเราก็มาดูข้อมูลก่อนหน้านี้ของทางโค้ชอเล็กซานเดร์ กาม่าครับที่เคยคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาก่อนนะครับผมจากข้อมูลทางอเล็กซานเดร์ กาม่าเข้ามาคุมทีมบุรีรัมย์ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมแล้วก็ได้แชมป์เลยนะครับแชมป์ไทยลีกสองสมัยครับปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับผมแล้วก็มาแชมป์ เอฟ เอ ครับครับผมหนึ่งสมัยปี สองพันสิบห้า ครับแล้วก็แชมป์ลีกครับหนึ่งสมัยครับปี สองพันสิบห้า เช่นกันนะครับผมแล้วก็แชมป์ถ้วยกอสองสมัยครับก็มีปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็แชมป์โตโยต้าพรีเมียร์คัพครับหนึ่งสมัยปี สองพันสิบหก ครับแล้วก็แชมป์แม่โขงคัพครับหนึ่งสมัยปี สองพันสิบห้า ครับโอ้โหเยอะมากเลยทั้งหมดก็แปดรายการเลยทีเดียวนะที่กาม่าคุมกับบุรีรัมย์ในช่วงนั้นนะครับผมได้แชมป์มาแต่ว่าเวลามันก็เป็นเรื่องพิสูจน์ของการทำงานครับในณปัจจุบันนี้ต้องมาดูกันอีกทีว่าโค้ชเข้ามาใหม่แต่ว่าคนเก่าก็หายไปเยอะนะครับผมในช่วงฤดูกาลนั้นที่กาม่าคุมนะครับผม อย่างเช่นสุชาวนุชนุ่มก็ไม่มีนะครับหรือว่าเป็นนักเตะเก่าๆในช่วงนั้นที่กาม่าคุมนะครับผมเราก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับก็เอาใจช่วยทางกาม่าครับผมก็ให้พาบุรีรัมย์ไปอยู่ที่ตำแหน่งช่วงสี่ตารางด้านบนนะครับผมสี่อันดับแรกอะไรประมาณนี้ถ้าอยู่ช่วงนี้กาม่าทำได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมและคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ